คือเว้ยคือแบบมีแบบคนถามผมเยอะนะเออหลุน คือหลุนไปไหนอ่ะคือไม่เห็นหลุนช่วงนี้อ่ะ คือไม่เห็นหลุนทำคลิปเอาจริงๆนะเฮ้ยคือแบบ เราแค่อยากจะบอกทุกคนไว้ว่าที่สองสามวัน แล้วก็เป็นอาทิตย์ที่เราไม่ได้ปล่อยคลิป เราไม่ได้ไปไหนนะเฮ้ยคือเราไปคิดคอนเทนต์บางอย่างนะเพื่อผมจะได้มาคอนเทนต์นี้มันยากผมต้องใช้เวลา เดือนกว่านะเฮ้ยคือคอนเทนต์นี้รู้ปะคอนเทนต์อะไรเฮ้ยก่อนที่จะไปดูคอนเทนต์ผมอยากให้ทุกคนรู้นะผมก่อน ทำไม ทำไมพี่รุ่นหน้าขาวจังเลยอ่า คือคอนเทนต์นี้ แบบซึ้งๆนะเฮ้ยเอาจริงๆเลยเอาผมไม่อยากจะพูดเยอะแล้วผมก็ไม่อยากจะคุยเยอะหรอก Let's go คำว่าผิดพลาดใครๆก็เคยมีนะเฮ้ยอะไรก็ตามห้ามโทษตัวเอง แล้วก็ห้ามโทษคนอื่นด้วยคำที่ผิดพลาด ให้มันเป็นบทเรียนครั้งที่หนึ่งที่เราเคยทำ อะไรก็ตามคนเราอ่ะมีผิดพลาดทุกคนหมดเลย เชื่อเรานี่แหละไม่อยากให้โทษคนอื่นแล้วก็ไม่อยากให้โทษตัวเองด้วย แค่อยากให้ทุกคนอ่ะ ให้มันเป็นบทเรียนครั้งต่อไปไม่อยากให้มันมีเฮ้ย คือแบบมีครั้งที่สองคิดที่สามก็ ให้อภัยตัวเอง ถ้ามีครั้งที่สี่ที่ห้าผมแนะนำให้ไปตายซะบ๊ายบาย